สวัสดีเพื่อนๆชาวเทรนเนอร์ Pokémon GO ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีข้อมูลจาก Pokémon GO Hub อีกแล้วนะครับ คราวนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสู้บอส Gigantamax Gengar ใน Max Battle นี้นั่นเองครับ โดยบทความนี้ครับเขาก็จะเจาะลึกถึงวิธีการต่อสู้กับเจ้า Gengar Gigantamax ไว้นะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก่อนเลยนะครับ เราจะต้องรู้จักกับเจ้า Gengar Gigamax นะครับ เป็นโปเกมอนบอสระดับ 6 ดาวใน Max Battle นั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าระดับยากสุดเลยก็ว่าได้ในตอนนี้นะครับ การจะเข้าไปต่อสู้จะต้องใช้ Max Particle นะครับ 800 หน่วยนะครับ ซึ่งจะถูกหักก็ต่อเมื่อเราสามารถโค่น Gengar Gigamax ได้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นถ้าเราแพ้เนี่ยเราก็จะไม่เสีย 800 หน่วยนี้นะครับ นั่นหมายความว่าต้องวางแผนดีๆ ก่อนจะไปสู้กับเจ้า Gengar นะครับ ซึ่ง Gengar ตัวนี้นะครับมีโอกาสเป็นสี Shiny ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าสายสะสม Shiny เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ มาถึงจุดอ่อนกันบ้างนะครับ Gengar นะครับเป็นโปเกมอนประเภทผีและก็พิษนะครับ ดังนั้นท่าที่จะจัดการมันได้เนี่ยควรเป็นท่าโจมตีประเภท ผี ความมืด ดิน และก็พลังจิตนั่นเองครับ โดยถ้าหากเราจับมันได้นะครับ เราจะได้ CP ระหว่าง 1566 ถึง 1644 นะครับ แต่ถ้ามี boost สภาพอากาศหมอก หรือว่ามีเมฆมากนะครับ เราจะได้ CP อยู่ที่ 1958 ถึง 2055 นะครับ แล้วทีมที่จะต้องใช้ต่อสู้เนี่ยควรเป็นทีมแบบไหนนะครับ แนะนำเลยนะครับว่าโปเกมอนของเราเองเนี่ยจะต้องมี Max Move ที่อัพเลเวลไว้สูงๆนะครับเพราะในการต่อสู้กับ Gigantamax Gengar บอกเลยว่างานนี้ต้องการพลังที่เยอะมากๆ ในการเข้าร่วมการต่อสู้นะครับ โดยทีมที่แนะนำนะครับ ก็จะมีเจ้า Gengar ที่ใช้ท่า Lick และก็ Shadow Ball นะครับเมตากอสใช้ Zen Headbutt และ Psychic นะครับ และอินเทเลออนที่ใช้ Water Gun และ Shadow Ball นั่นเองครับ โดยเพื่อนๆสามารถใช้โปเกมอนตัวอื่นได้อีกมากมายเลยนะครับ โดยเจ้า 3 ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น 3 ตัวที่ดี 3 อันดับแรกที่ทาง Pokemon Go Hub เขาได้จัดอันดับไว้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมี 3 ตัวนี้ที่มีท่าที่เหมาะสมแล้วก็อย่าลืมอัพเลเวลให้กับน้องๆด้วยนะครับ นอกจากนี้การวางแผนในการใช้ Max Move ก็สำคัญนะครับ เพราะเจ้า Max Move นะครับจะอิงจาก Fast Move ของเรานะครับ ดังนั้นเราต้องเลือกใช้ให้ตรงกับจุดอ่อนของ Gengar มากที่สุดเพื่อจะทำ damage ให้มากขึ้น และถ้าใครที่มีเพื่อนเนี่ยอย่าลืมปรึกษากับเพื่อนร่วมทีม เพื่อแนะนำให้พูดคุยกับวางแผนในการใช้ท่าช่วยกันด้วยนะครับ โดยการต่อสู้ใน Max Battle นะครับจะต่างจากการต่อสู้ที่ยิมหรือ Go Battle League ตรงที่เป็นระบบ Turn Based นะครับ การจัดการเวลาและจังหวะการโจมตีจะต้องละเอียดครับ ในการต่อสู้เราแค่แตะที่หน้าจอเพื่อใช้ท่าโจมตีธรรมดา และสะสมเพื่อใช้ท่าชาร์จเหมือนเดิม แต่ใน Max Battle นี้จะมีจุดพิเศษเพิ่มมาก็คือ Max Meter นั่นเองนะครับ ซึ่งพอสะสมจนเต็มโปเกมอนของเราจะ Dynamax นะครับ และจะใช้ Max Move นะครับเป็นเวลา 3 ตาเลยนะครับ และอีกอย่างที่เขาแนะนำนะครับก็คือขณะที่เราโจมตีให้คอยมองหาไอคอนที่ลอยอยู่ในสนาม ถ้ากดเก็บได้ Max Meter จะเต็มเร็วขึ้นทำให้เราสามารถ Dynamax ได้ไวขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งถ้า Max Meter เต็มบ่อยเท่าไหร่ เราก็จะสามารถ Dynamax โปเกมอนได้มากเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่ากดกันให้คุ้มไปเลยนะครับ แล้วในกรณีที่ทีมเราเจอปัญหาโปเกมอนฟื้นไม่ทันหรือพลังหมด เราก็ยังสามารถช่วยเชียร์เพื่อนร่วมทีมได้นะครับ ให้เพื่อนๆที่ยังสู้ได้สะสมพลังได้ไวขึ้นทำให้มีโอกาสชนะสูงขึ้นไปอีกนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้เพื่อนๆ มีไกด์ในการต่อสู้กับ Gigantamax Gengar ได้ดียิ่งขึ้น เตรียมตัวให้พร้อม ร่วมกันวางแผนดีๆ แล้วไปลุยกันเลย ขอให้ทุกคนโชคดี เอาชนะ Gigantamax เจ้า Gengar ได้ แล้วก็ได้ Shiny 4 ดาว Gigantamax ตัวนี้กลับมากันทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ